ระบบสหกรณ์เริ่มใช้ในประเทศไทยตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า เป็นแหล่งเงินทุนให้กับเกษตรกรที่ได้รับความเดือดร้อนจากการกู้ยืมเงินของนายทุน ส่งผลทำให้สหกรณ์เป็นที่พึ่งของมวลสมาชิกจนมาถึงทุกวันนี้ สหกรณ์นักเรียนเกิดจากแนวพระราชดำริในสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เมื่อวันที่ เจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ โดยมีรับสั่งกับอธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์ นายเสงี่ยมมาหมื่นไวยในขณะนั้น ให้จัดการเรียนรู้วิชาการสหกรณ์ และดำเนินกิจกรรมสหกรณ์ในโรงเรียน โดยเริ่มที่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน ซึ่งเป็นโรงเรียนที่อยู่ภายใต้โครงการตามแผนพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดาร ตามพระราชดำริ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของเด็กและเยาวชนในพื้นที่ทุรกันดารทั่วประเทศ ทรงใช้โรงเรียนเป็นศูนย์กลางในการพัฒนาเด็กและเยาวชนให้ได้รับโอกาสและเรียนรู้ฝึกฝนพัฒนาตนเอง โดยอาศัยการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน ทั้งครู นักเรียน ผู้ปกครอง และชาวบ้านในชุมชน ซึ่งการปลูกฝังแนวคิดเกี่ยวกับหลักและวิธีการสหกรณ์ให้แก่เยาวชน จะช่วยให้เด็กได้เรียนรู้และมีทักษะในการทำงานร่วมกัน ฝึกการวางแผน ร่วมกันคิด ร่วมกันทำ และแก้ไขปัญหา ในที่นี้ขอนำเสนอ โรงเรียนบ้านบ่อหลวง อำเภอบ่อเกลือ จังหวัดน่าน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาน่าน เขตสอง ซึ่งประสบความสำเร็จในการดำเนินกิจกรรมสหกรณ์นักเรียนในโรงเรียน การจัดกิจกรรมสหกรณ์ในโรงเรียน นักเรียนจะได้เรียนรู้ทั้งในห้องเรียนและการปฏิบัติจริง มีการแบ่งหน้าที่รับผิดชอบตามแนวทางของสหกรณ์ เหมือนการจำลองภาพการดำเนินงานของสหกรณ์จริง ประกอบด้วย สี่ กิจกรรมหลัก ได้แก่ กิจกรรมออมทรัพย์ เป็นการสร้างวินัยทางการเงินให้แก่เด็กนักเรียน รู้จักการวางแผนการใช้จ่าย นักเรียนทุกคนเข้าร่วมกิจกรรมการออมก่อนจ่าย โดยมีคณะกรรมการคอยเก็บเงินออมทรัพย์ในห้องเรียนเป็นประจำทุกวัน มีการบันทึกบัญชีเป็นรายบุคคล รายชั้นเรียน และนำฝากธนาคารในทุกวันศุกร์ กิจกรรมส่งเสริมการเกษตรและอาชีพ เป็นแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลายให้นักเรียนได้ฝึกทักษะการประกอบอาชีพ โดยนักเรียนจะรวมกลุ่มกันทำกิจกรรมต่างๆ เช่น ปลูกผักปลอดสารพิษ เลี้ยงไก่ไข่ เลี้ยงปลา เลี้ยงหมู และแปรรูปอาหาร ซึ่งแต่ละกลุ่มจะนำผลผลิตมาขายผ่านสหกรณ์ร้านค้าโรงเรียน กิจกรรมร้านค้า รับซื้อผลผลิตการเกษตรจากฟาร์มของโรงเรียน รวมทั้งผลิตภัณฑ์ต่างๆ ที่นักเรียนร่วมกันทำ เช่น ไข่ไก่ ผักปลอดสารพิษ อาหารแปรรูป เพื่อป้อนสู่โครงการอาหารกลางวันให้นักเรียนได้รับประทานอาหารครบห้าหมู่ ตามหลักโภชนาการ ส่วนที่เหลือจากการทำอาหารกลางวัน ก็จะจำหน่ายให้กับผู้ปกครองและคนในชุมชนทำให้มีรายได้เข้ามาเพื่อเป็นสวัสดิการของนักเรียน กิจกรรมการศึกษาและสวัสดิการ มีการจัดสวัสดิการแก่สมาชิกสหกรณ์ จัดสวัสดิการเพื่อการศึกษา ส่งเสริมความรู้ให้แก่คณะกรรมการสหกรณ์นักเรียนหรือสมาชิก โดยพาไปทัศนศึกษาแลกเปลี่ยนประสบการณ์งานสหกรณ์กับโรงเรียนต่างๆ ตลอดจนส่งเสริมให้นักเรียนเกิดจิตอาสาต่อการพัฒนาสังคมและสิ่งแวดล้อม จากการดำเนินงานกิจกรรมสหกรณ์นักเรียนในโรงเรียน นำมาให้โรงเรียนบ้านบ่อหลวง ได้รับรางวัลโรงเรียนต้นแบบสหกรณ์โรงเรียน ระดับประเทศ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และรางวัลอื่นๆอีกมากมาย จากหน่วยงานต่างๆ และสามารถขยายผลถึงชุมชนและผู้ปกครอง ได้มีส่วนร่วมในการดำเนินกิจกรรมของสหกรณ์นักเรียน อาทิ การรับซื้อผลผลิตทางการเกษตร ที่เด็กนักเรียนทำการผลิตในโรงเรียน ที่มีปริมาณมากเกินจำนวนบริโภคของเด็กนักเรียน ไปจำหน่ายในชุมชน โดยผ่านการบริหารจัดการตามระบบสหกรณ์ ยังผลให้เกิดการรับรู้ในระบบการบริหารจัดการด้านสหกรณ์ ภายใต้แนวทางร่วมกันผลิต ร่วมกันขาย และร่วมกันใช้ประโยชน์